ครับมาลุ้นปลาคอใหญ่นำกันครับพี่น้องครับยามมื้อเช้าครับมาเบิ่งกันครับว่าผลงานสิมีบ่ครับผมเห็นบอนอยู่นี่แหละครับผม มาเบิ่งกันนำกันครับมาลุ้นนำกันครับ ดิ้นตึกๆอยู่ครับผม เบิ่งครับเบิ่งครับ เบิ่งครับเห็นไพ่แล้วครับไพ่แล้วไพ่แล้ว
โอ้นี่ตรงนี้มา
เบิ่งครับ ที่ได้โตบ่ ครับเบิ่งเอาโอ้ได้ครับผมพี่น้องครับ โอ้โตใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เป็นโลเลยครับผมโอ้โหคัก คักคักครับคลิปนี้ครับ
เอาปลากำลังดิ้น
เบิ่งเอาครับ ปลายามมื้อเช้านี่โอ้โตใหญ่ครับครับพี่น้องปลามันขึ้นฝั่งครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งครับปุดอะ โอ้โตใหญ่ครับปลาคอใหญ่ครับ ยามมื้อเช้าครับลุ้นกัน เบิ่งผลงานครับ มื้อนี้โตเดียวก็อิ่มแล้วครับผม ครับผม โตเดียวดีก็ อิ่มแรงแล้วมื้อนี้